ได้เหรอ
ในเซิร์ฟเราใช้ไม่ได้นะ G-Cam อ่ะ
เอาเหรอ ว้าเศร้าเลย
ก็ปีบิ๊กโฟ
บรรยากาศไม่ดี
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจร้อน เหงื่อไหลเต็มหำ
ประมาณ100 เมตรถึงจุด
พริกใช่ไหมพริกที่แปลว่าห้าม โถ
รับทราบบิ๊กวัน
เอาละ
Checkpoint one ละ
กลัวมากเลยหลังๆเริ่มเป็น desync บ่อยไม่รู้ทำไม สงสัยอินเทอร์เน็ตไม่ดียังใช้แบบเน็ตเมมอยู่
วันผ่านจุด checkpoint one มาแล้ว
ขอข้อซ้ายนี่จาก one six เบื้องต้นเราต้อง improvise หน้างาน การวางแผนขอให้มองกันหน้างานเป็นหลัก ฉะนั้นทำตามที่เราวาง quest คร่าวๆก่อนเลย ใช้ความเร็ว เมื่อได้ตัวคนเจ็บแล้วถ้าเคลียร์พื้นที่ได้ให้ถอย
ยิงมาทางเราเหรอ
จัดไฟเหรอ
ไม่ใช่ครับกระทะกับ
ได้ยินเสียงอะไรระเบิดอะ
น่าจะเป็นเพื่อนเรา
เริ่มแล้วสิ
รีบเข้าไปรีบเข้าไป
Ready นะ gear up
จากวัน
จะปักออน
343
ทุกคน
เราไม่ทราบว่าข้างในมี
เช็คอะไรให้เรียบร้อย
คนเจ็บกี่คนนะทีมหมอ
นะครับ
แถมเปิดยากยังวะ
งานนี้บอกเลยว่ามันแน่นอน
ลงไปแล้วจะให้ผมปั๊บ smoke ปิดแนวก่อนไหมหรือว่าจะ
เอาเลยทำตามที่ muscle memory บอกเลย
เอาเผื่อ วันเข้าใจนี่
มันจะไม่ค่อยตามแบบเท่าไหร่
มันจะไม่ตามแบบ
มันจะไม่ตามแบบเท่าไหร่
ถ้าไม่ไงคือถ้าเกิดลงไปปั๊บผมจะได้เตรียมระเบิดเตรียม grenade ควัน
สักพักควันมัน
smoke นอนไปก่อน
โอเค เดี๋ยว
เข้าบ้าน
ทีมบูอย่างแรกเลยผมอยากให้พวกคุณ บริเวณหมู่บ้านตรงนั้นนะลองหาจุดบริเวณที่สามารถ overwatch ดูไปข้างหน้าได้ก่อนนะ
ครับ
500 เมตร
อาราเมต
จุด LC
Ready ครับ
วิกทีวิกวันวิกโฟแยกกระจายตามจุดนะครับ วิกทูจอด
เอาละลุยเลยพวกเรา
150
ลุยแล้ว
ทูลง
150 เมตร
เสียงปืนดัง
สปายมาแล้ว
ขอบึ้ม
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง
250 เมตรวันดู
กูบอดไปเลย
บึมบึมมาตูมเลย
มันดังเราต้องดังกว่าแค่นั้น
ถอดนะ suppressor ถอดนะ
ถอดเก็บเสียงถอดเก็บเสียง
เอาเสียงเอาเสียง
ถอดแล้วครับ
เออได้ยินแล้ว
100 เมตร
ที่บ้านให้เราไปฝั่งไหน
ขอให้วิก
ตัวนี้
ทีกับวิกโฟ
เอาไง
เดี๋ยว
เอา
ยังนี่
ชะลอชะลอหน่อยวิกวันชะลอชะลอให้วิก
ทิมเข้า LC เลยก็ได้บ้าง
ทีมเลย
เข้า cover ไปเลย one six one นี่จาก one six ทีมเข้า cover ไปเลยแล้วก็
ทิมเข้า cover
ใจคอกันจะปล่อยตรงกลางใจคอจะปล่อย
อะไรก็ได้ขอคนข้างหลัง
รอคำสั่งรอคำสั่งอย่าเพิ่งทำอะไรพลักกัน
รอคำสั่งรอคำสั่ง ready ready
เขาจะไปขับตามเขาทำไมเนี่ยเข้า cover ดิ
ลงลงลง
โอเค
ลงลง
ลง
ลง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 
โก้โก้
ดี๋ยวโว้ย
เอาไปลงมา ตอนนี้ก็ฟังเข้าไปก่อนหลังกระแพงลงไปลุก
1 2นี่จาก 1 6
เกสุเกะไม่ลงอ่ะ
แนวเป็นเรียได้มากที่สุด 1 1วางกำลังป้องกัน convoy ตามแผน
กด V กด V V V กด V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  ไม่เออรีบรีบไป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 
ข้อนี้จากวิกวันตอนนี้วิกวันประจำตำแหน่งแล้ว
รับทราบยิง cover เข้าไปเรื่อย standby อยู่รถไว้ cover เอารถไปจอดอีแบบกว่านี้ยางเราแตก
ไม่ยอดเขาทางขวามือประมาณ2 นาฬิกา บนยอด
ยิงคนแล้วเราเข้าไปช่วยคนมันอีกนิดนึง
มีโรมิโอ 1 2 ตอนนี้เรากำลังมีกระสุนพร้อมแต่เหลือน้อยเราต้องการให้คุณเข้ามายังพื้นที่เรา กำจัดข้าศึกน่าจะประมาณ1หมู่ อยู่ทางบนเขาและในบริเวณตัวบ้าน
เอซีชิดหน่อยเลย
รับทราบรับทราบโยน smoke บอกสัญญาณควันตำแหน่งที่คุณอยู่ได้หรือไม่เปลี่ยน
Stand by
Green red or green
Vic 1ถึง Vic 2ตอนนี้ถ้าคุณจะดันไปแล้วบอกผมผมจะให้ไอ้รถผมเข้าไป cover คุณเปลี่ยน
วิกทูวิกทูจากวิกวันเปลี่ยน
ขอทราบสถานะ
วันไวกิ้งนี่จากโรมิโอ 1 2 smoke ป๊อป
มาครับวิกวันกิน
ตำแหน่งไหน
ขอใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ฉันไม่ได้ยินเสียงปืนดัง
ขอทราบการปฏิบัติไหนจะให้ผมลงจากรถไหมหรือยังไง
Vic 2ดันขึ้นเข้าไปขันไอ้ ถนนแล้วก็ Vic 4ดันไปปิดทางซ้ายไว้อย่าให้กำลังเสริมทางซ้ายเข้ามาไว้ standby เตรียมเข้าช่วยเหลือ
ทีมหมอเรามีใครเข้าไปกับ 1 2 บ้าง
เดี๋ยวดูถนนให้กับแนวเขา
ทราบรับทราบ
North north east south
นี้วิกทูเอ้ยวิกโฟติดถนนทางซ้ายแล้ว ผมขอคนหนึ่ง ใครก็ได้ครับ
ตอนนี้ มาคัสอยู่ใกล้
ต้องให้
โรมิโอแล้วนะ
เข้าไปช่วยไหม
Stand by stand by hold ไว้โฮไว้แนวถนน
ที่
งานหน่อยด้านหน้าเป็นไงบ้าง
ได้ยินว่ามี man down นะ
ติดขอคำสั่งต่อไปเลย มี man down นะตรวจสอบให้ผมหน่อย
Man down ตรงไหน
ต่อไวกิ้ง 1 2 เลยคน man down
ไหนอยู่ใกล้สุดเข้าไป cover เข้าไป cover เขาหน่อยไอ้วิกทีดันเข้าไปขนานกับบิ๊กไอ้ไวกิ้ง one two
เข้าไป แล้วเข้าไปวิธีมันเข้าไปหา smoke สีส้ม
Big two Big two รายงาน Big one แก้ไข Big one รายงานหน่อย
มีใครเข้าตรวจสอบไหม
ที่บิ๊กทีไอ้ Big four ดันเข้าไปขนานดันเข้าไปช่วยหน่อย
ดี
หมอ
ไม่เห็นเลยอะควันอะไรอะควันรถเหรอ
ทีมนี่ก็ทีม
โอเค คุณไปหาข่าวให้ผมได้ไหม survey ได้ไหมไปได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ศัตรูไม่ศัตรูไม่จัดการเข้าไปหน่อยบิ๊ก
ไม่ปลอดภัยว่ะคุณเล็ก คุณเล็กอยู่ปะ โอเคโอเคโอเค
ทู north east north east technical เข้า technical เข้า
ดูแลตัวเองกันนะ
บิ๊กบิ๊กบิ๊กทีจัดการได้เปล่า
จากไวกิ้งวันไหมขอทราบสถานะ
บิ๊กโฟมีศัตรูเข้ามาจากทาง North West 320 ประมาณ1 fire team
ขยับ
เอ้ยไม่มีใครตอบผมเลยว่ะ
Big four พี่ทีขยับรถไปหน่อยขยับรถไปด้านหน้าหน่อย
กดมาเรื่อยๆเลยว่ะคุณเล็ก
รีจาก blue team เนี่ย
มามามา
ที่ผมมาเสิร์ฟทับแล้วเมื่อกี้เจ ที่มี man down
คุณเห็นปะคุณเห็นปะ
ไอ้บิ๊กทีตอบหน่อยยังอยู่ไหม
ขอคอทรายจากไวกิ้งวันไหมขอทราบสถานะหน่อย
ไอ้ blue team ไปเช็คบิ๊กทีหน่อย
ต้องไปเลยว่ะคุณเล็ก
มาคาดวันไหมถึง
มันจอดรอเราอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
หนัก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 
เอ็กเข้ามาเสริมเลยกับผมมา regroup ที่ผม
Fire team ยังถอยกลับไปรวมไม่ได้
ฮิตฮิตฮิต ผมเนี่ยฮิตเต็มหัวเลยโอ้โห
แจ้ง lead แจ้ง lead จากเลสตอนนี้ gunner down gunner down
KA ด้วย คุณเล็กผมว่าต้องหนีว่ะ ไอ้รูนั้นอะไปได้ปะ โอเคโอเคโอเค
ผม KA ผมมาเติมทัพแล้ว อยากคันไหนอะ
รุ่นมันกลับมาครับ
วันคันเดียวเลยเหรอ ที่ก็วิธีดาวหมดวิธีดาวหมดตอนนี้ผม KA กลับมาเติมทัพแล้ว
รุ่นเมดิกลับมาครับ
โฟต้องถอยแล้ววิกโฟกระสุน
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ผมมาแล้ว
ครับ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 
ได้ครับได้ครับ
รุ่นเมดิกมาครับ
ส่งข่าวครับส่งข่าว
ปีคุณเอารถไปจอดตรงวิกทูเลยเราเดินเท้ามา
ถอยมารถถอยมาวิกทูถอยมา
คุณมาคัดว่าไงคุณมาคัด
เอาหันหลังเข้า
พอเอารถลงขวาง
normal นะ
ถนนหน่อย
ลงเลยโทรศัพท์เดี๋ยวเราเข้าไปช่วย
เอาไว้ขวางหน่อย
สักครู่สักครู่
เจ็บนิดนึง
ต้องการรถมาขวางมารับคนเจ็บ
ที่หายแล้วมันเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ววะ
ปีเดี๋ยว
ยังโอเคโอเคแต่โอเค
คุณโคแซกคนนี้ใครอ่ะ
ครับผม
แซกเอารถไปขวางแนวถนนหน่อยเดี๋ยวผมเอารถบรรทุกเข้าไป
ได้
คุณซอฟฟอร์ด
เพนหน่อยเพนหน่อย
คุณไคโลเอารถถอยเข้าไปรับหน่อยด่วนเลยรถบรรทุกถอยเข้าไปรับหน่อย
คุณเล็กฝากเข้าไปหน่อยได้ไหม
มันเข้าไม่ได้เหรอด่วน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 คุณโคแซกขึ้นยังอ่ะ
โอ้ชิตนั่น
ที่มาเป็นแนวป้องกันไว้อย่างน้อยเราใช้ไม่ได้ถ้ายิงไม่ได้เราก็เป็นกำบังให้เราได้
ไปเลยไปเลยยาวยาวยาวบ้านด้านหน้าเลยครับ
ทีม AC เช็คหน่อย
ถอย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 เข้าไปรับถอยเข้าไปรับเขาเอาคุณไคโลไม่ขึ้นเหรอ
อเล็กเอารถไปไหน
ทีมทีม AC เช็ค
วินเซนต์บอกว่าให้รถเอาไปส่งเขาไปรับข้างใน
โอ้โหเดี๋ยวก็
เหลือ2แม็กประหยัด
โอเคโอเคถอยมาถอยมาถอยมา
ยาวเลยถอยยาวไปเลย
ถอยยาวถอยยาว
จอดจอด
โอเคพอพอพอครับ
จอดจอด
บิ๊กโฟกรีนแต่ว่า
โอ้ชิตโอ้ชิต
ตอนนี้ลงทุกถึงหน้าของเปล่าแล้ว
เล็กมากับผมหน่อยไม่ใช่หมอใช่ไหมไม่ใช่หมอใช่ไหม
มาดิโลตรงนี้
คุ้มกันแนวถนนไว้ทางเขา
หมอหมอหมอ
คาโรได้ยินผมเปล่า
man down man down ครับ
ได้ยินได้ยิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เค
ใช่
ไหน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 
ทีมใครเป็นอะไรไหม
แนวถนนไว้
อยู่นี่อยู่นี่ผมขอลากไปหน่อย
นี่เคพี่เหรอ
เคแล้วเหรอ
บูทีมเรามารับผิดชอบทางฝั่งซ้ายของอาคาร
ทราบถอยมาเลยตอนนี้
เดสไปรับผิดชอบทางขวาให้ผมหน่อย
นะ
วางอยู่ไหม
ตอนนี้ไอ้เขากำลังมาถอนที่รถบรรทุกเรา
ยิงสวนกลับไปยิงสวนกลับไปยิงสวนกลับไปก่อน
คุณเจสันมาทางซ้ายของอาคารเปลี่ยน
วิดีโอเช็ควิดีโอเช็ค
เราดู north east south นะ ไม่ได้เช็คหน่อยเลย
แต่
ดูทิศ north east south ของเปา ยังถนน
ก๊อปปี้เดี๋ยวผมจัดการเอง cover cover ผมนะ ฮาวลากเข้ามาไปหาที่ปลอดภัยเลยฮาว
สองนาฬิกาเราเลย
อเล็ก
ทีมทางอีท
ตามมา
ลองเพื่อนนะเพื่อน
โอเวอร์ไว้โรเบโต ยังยิงไปอยู่
ตั้งแนวปะทะตรงนี้เลย
ยิงกดไปเลยยิงกดไปเลย
ไม่
278ตรงแนวหิน
เนินเขาเลย
คุณปล่อยหรือผมแบกให้ใคร
ได้ครับ
ตัวหนักเกินวะงงไม่เข้าใจ ทำไมตัวหนักขนาดนี้ ไม่มันขึ้นว่าตัวหนัก item too
หมอเล็กหมอเล็ก
แบกไม่ได้เขาเอาของน่าจะมาเยอะเกิน
ตัวนี้อันตรายลากไปด้านหลัง
ก็จากทีมตอนนี้เรา
คุณหาเดี๋ยวผมแทนตำแหน่งคุณไอ้นั่นให้
ตามหมอด่วนเปลี่ยน
ทราบเอาเข้ามาที่หลังรถบรรทุก
แก๊งเรือระวัง
ตัวหนักเกินเอาอะไรมาตัวหนักโคตร
อ๋อคนนี้ magazine 80 แม็ก
ยิงกดไปนะโรเบโตกดไปเลย
มีผม เขาข้างในกันอยู่นะบู
แล้วใครได้นั่นกดปุ่ม S นะ
โอเค
ดาว
โอเคโฮไฟไว้โฮไฟ
ขออนุญาตเช็คกระสุนโอเคต่ำนี้ผมต้องเปลี่ยนก่อน
เล็ก ทำไมไม่ถือปืน
สิบทีเต็มถอน
ผมไม่ได้เป็นหมอ
นะคุณโอเคนะดีนะ
โอเคครับโอเคโอเค
เราต้องตรวจสอบใครคุกคามอ่ะ
จัดการเลยครับจัดการเลย
จาก RPG นิดนึง
โอเครักษาไว้แล้วใช่ไหม
ยังครับยังครับ
เจสันบูทีม
ครับ
เรา move ตรงนี้มีคนอยู่แล้วเรา move ไปตรงถนน
คุ้มกันเลสทีมไว้
เสียเรียกก็อ่านแบนเดตก่อนเลย
โอเคไม่เดี๋ยวผมจัดการเอง
บอกผมด้วย
อามาอยู่ไหนอ่ะ
เราคุมทิศนี้เลย
เขาขึ้นมาละบัวมาดูทางนู้นดีกว่า
ว่าดูแล้วไหม
เดี๋ยวก็จะขึ้น
ว่า
บอกบูทีมดูแลทางเซาเวสไว้
นั่นน่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมไปหาวันไม้แป๊บนึง ไปผ่าขาแป๊บ
ทีมบูทีมคิดแลบหน่อย
วันไม้วันไม้
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่
อ่ะโอ้จัดการผมรู้ก่อนเลย ผมได้อยู่ ผมจะให้ผ่าขาให้นะ
อ๋อผมไม่เห็นในที่แทบ
Red or green
ให้สารน้ำเป็น saline 1,000 มิลลิลิตร
ใช่ มันหลังเดียวอ่ะ
Blue team ACE เช็คหน่อย
เป็นพูดไหมใครเลย
โอ้นี่ไวกิ้งใช่ไหม
แม่เป็นไงบ้าง
คุณเจสันได้ยินวิทยุผมไหมเมื่อกี้
มีกี่คนอ่ะ
ไม่ได้ยินครับ
ได้เลยครับ
เอาวิทยุมาไหม
โอ้ยตายเยอะเป็นบ้านเลย
เอามานะครับ
อ้าวเจสันทดลองสัญญาณได้ยินไหม
ขอข้อความ
ไม่ได้ยินครับ
เราได้ยิน shot fire มาจาก North East
Stand by stand by
วิดีโอเช็คครับ
ก็เข้านะทำไมไม่ได้ยิน
ได้ยินเสียง shot fire จากวัน north east
อู้
ไม่เป็นไรร่างกายเป็นไงบ้างเดี๋ยว
Thank you
ดูไปดูไว้ไม่ต้องดูไม่ต้องสนใจอย่างอื่นโอเคปลอดภัย
พันแผลแล้วก็ถอด tourniquet ด้วยนะครับ
ตอรีจาก blue team ตอนนี้ blue team ไม่มีได้รับบาดเจ็บกระสุนอยู่ที่ประมาณ 70%
ไปเรากลับไปริมถนน
เตรียมถอนเตรียมถอน
ไป regroup ริมถนน
ครับยางแตก
ถอยไปเลย เดี๋ยวผมเป็น last man เอง
ทราบครับ
โอเค last man ตามไปโอเคดูทางนี้ไว้นะ
โคสุเกะได้ยินผมไหมครับ
นั่นมายิงพวกแกก่อนอ่ะนั่งไว้
ครับผม
นั่งไว้นั่งไว้
พันแข่งกับขาด้วยเองเลยนะ
มาครับถึงวันไหมครับ
อย่างหน้าที่ผมมอง
อ่าใช่ครับ
มาครับถึงวันไหม
บอกเนี่ยมีนี่แหละ
ข้ามต้นไม้
Stand by stand by
มาครับถึงวันไหม
ถอนแล้วนะ
สงขลาครับผม ตอนนี้
กำลัง
ผู้ป่วย
พวกคุณขึ้นก่อน
คือเรียบร้อยครับ
โอเคไป
รับทราบให้คอย regroup เลยครับแต่เราจะถอนละ
รถเราเสียไปหนึ่งคันขึ้นไปก่อน
ครับผมมาคัดรับ
โอเคขึ้นรถเลย
ไว้กินกันวันเตรียม
เข้าไปรักษาบนรถต่อ
เตรียมถอนนะ
ถอนรีบถอน
เราจะรอวันทูไอ้ขึ้นรถให้เรียบร้อยก่อนเราจะขึ้นตามโอเคไหม
ขึ้น on board
หมอขึ้นไปเลย
กูข้างน้อยอยู่
เท้าพาโคสเกะขึ้นรถก่อนเลยไอ้โคสเกะเดี๋ยวค่อยไปรักษาบนรถ
ลุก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 ก่อนลุกก่อน
เร็วหน่อยให้ตายดิมัน
ใช่ก็ไปรักษาบนรถไป
ไม่รู้อะตัวโคตรหนักอะ
ไปถอนกลับเลยกลับเลย
เราไปเลยเราไปเลยเด็ก
control สองครั้งโอเค
คนสุดท้ายไปวิ่งไปเลย
เดี๋ยวเขาไปรักษาบนรถ
ใครคนขับอยู่ตอนนี้
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขาหัก
ไม่ใช่อเล็กอ่ะ
ขึ้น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 เก็บหนึ่ง
โอเคไอ้
เดี๋ยวบูมีสามอ่ะ
Big Four ตอนนี้มีกระสุนเหลือเท่าไหร่
ขึ้นแล้ว
ในรถอ่ะรถ Humvee อ่ะ
โฟกระสุนหมด
โต้ขึ้นเลย
ไม่เหลือเลย
เออพอขึ้นได้
ไม่มีรถมีกระสุนเลยถูกต้อง
เหลือเลย
โอเคเตรียมตัวขึ้นรถถอน
บู on board ไหม
พวกนายต้องรีบขึ้นรถได้แล้ว
โรโต้ on board ครับ on board
บู on board
โอเคหัวหน้าเราไปรถคันนี้ไหม
Viking 1 2 ถ้าขึ้นรถครบแล้วแจ้งผมมาได้เลย
ไปกับผมมา
Red on board ไหม
เนี่ยคุณภาคภูมิเนี่ย
blue team เราขึ้นคันนี้
ใช่ใช่ขึ้นไปเลย
Big Four ไปอยู่ข้างหน้าไหมเราปิดท้าย
1 2 on board ละเราพร้อมเคลื่อน
Big One ขึ้น Big One ขึ้น
มาคัด on board
ดอนขึ้นรถแล้วอย่างเนี้ย
ขึ้นแล้ว
โอ้ดูเหมือนคุณจะไปทันกินเบียร์นะ
โอเค blue team on board
งานเร็ว
Red team แจ้งหน่อย on board หรือยัง
งานเร็วที่เกือบไม่เร็วแล้ว
เอาไม่มีก็ขึ้น
lead Big One อยู่ไหนอ่ะ
ด้วยนะสักเท้าเนี่ย
ที่มันอยู่ซ้ายของอาคาร
รถ Humvee ที่อยู่ด้านหลังเป็น Vic 3ตามด้วยไอ้รถบรรทุกเป็น Vic 2 รถที่ผมอยู่เป็น Vic 1 ให้ Vic 1 นำไอ้กับที่ RTB กับ main
โอเคมาผมบอกกลางไปเลย
วกรถ
เอาเกินไป
เรียนปลายแล้ว
รอก่อนรอก่อนเพื่อนยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวเจสันขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
Red team ทำไมนายช้าจังเลยอ่ะขึ้นไม่พอหรือยังไง
ไม่พอรถไม่พอ
ไม่พออันนี้มอไซค์เนี่ยไหม
เดี๋ยวนี่รถไม่พอ
คนละคันคนละคันเร็วคันนู้น
เอาละ
วัน
เสร็จยัง
lead convoy เดี๋ยวเปลี่ยนแผนนิดนึงเราต้องใช้รถเพิ่ม ตอนนี้โหลดพร้อมแล้วเคลื่อนที่ได้
Standby standby จาก
หมดแล้วหมดแล้ว
Viking 1 1 ตอนนี้รถไม่พอขาดหนึ่งคน
เดี๋ยวผมลงไปเอาคันข้างหลังได้หมด
เอา
ไม่พอ
ไม่พอนี่ขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหม
ละคัน
อันนั้นคุณคนข้างหน้าขึ้นได้นะ
ใช่เหรอขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เต็มเต็มเต็ม
เต็มแล้วอ่ะ มันเกาะข้างกันไม่ได้นะ
รถคุณหมูเราเต็มใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวไป
ออโหลดออโหลดออโหลด
ไปเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
เอารถไป
เออที่ฐานเราจะมีชาบูไหมเนี่ย
มาขึ้นถนนด้านซ้ายเลยนะ
จาก Viking 1 1 เรากำลังกลับฐานเปลี่ยน
ไปทางซ้ายนะ ตรงไป
ผมปวดหัวจังวะ ผมไม่น่าให้พวกคุณรีบดันขึ้นไปเลยว่ะน่าจะค่อย
จริงๆตอนที่เรา sprint แบบวินเซนต์
ๆอืม
จัดรถเป็นแนวหน้ากระดานก่อนก็ได้ค่อยๆเคลื่อนเข้าพร้อมกัน
เออ
จริงๆไม่น่าให้รีบ sprint เข้าไปอย่างนั้นผมเข้าไปคนแรกไง
ผมก็ว่า
กด RPG คนแรกเลย
เออตอนแรกผมว่าจะให้รถตะมาร์กอยู่แนวขวาเลยจะให้เข้าไปเคลียร์เห็นว่าศัตรูอยู่ฝั่งขวาเยอะกว่า มันเป็นรถพอตะมาร์กเป็นรถป้อมปิดใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เออเขาจะให้รถตะมาร์กเข้าไปเคลียร์ด้านขวาแต่ผมคิดว่าถ้าเอาไปขนานกับตอนแรกผมจะให้รถตะมาร์กเข้าไปขนานกับไอ้ความเปล่าผมจะให้หน้ากระดานเคลียร์ไกลๆก่อน
เดี๋ยวซ้าย
แผนนี้คุณโยจิเขาบังคับให้ทำหรือว่าวินเซนต์คิดเองอันนี้
ไอ้เรื่องรถเนี่ยผมเอง
คือจริงๆอ่ะรถขึ้นไปขนานนะไม่จำเป็นก็ได้เอารถไปอยู่หลังบ้านแต่ว่ายื่นหน้าออกไปอ่ะ
ผมกลัวเออ น่าจะน่าจะตามมาร์กโอเคเดี๋ยวผมจะ
เข้าใจไหม เพราะว่าถ้ารถขึ้นไปขนานนะมันไม่มีที่กำบัง
อ่าฮะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะปรับปรุงแผน
อะไรทำดีแล้ว แล้วก็วินเซนต์สั่งอะดีแล้ว แต่ลืมใส่รายละเอียดอย่างเช่น สั่งให้ไประวังทางซ้ายทางขวา แต่ไม่บอกว่าใครต้องไปทำ
โอ๊ต
เดี๋ยวซ้าย
มันผมพูดในวิทยุแต่ไม่มีใครได้ยินหรือเปล่า ผมบอกว่าเข้าอีทหรืออะไรผมบอกไปทิศเลยนะ
ไม่แต่ไม่ได้บอกว่า blue หรือ red blue หรือ red ทำไง ผมก็
อ๋อ
เลยต้องกำหนด
น่าจะไม่ได้ยินกันนะผมบอกมันจะบอกครบอยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวรอบหน้าผมพูดใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะมันวุ่นวายแล้วแหละ
พูดวายเหลือเกิน
User in your channel timed out.
เดี๋ยวซ้าย
เออข้างหลังเป็นไรป่ะเห็นรถ
ทีมลีดหัดใหม่
เจ๊ข้างหลังหน่อยข้างหลังเห็นรถหยุดอะเป็นไรป่ะไม่เป็นไร
วิกทีเป็นไงบ้างด้านหลังอะ
แต่กล้องขัดไปหน่อยนะกล้องใหญ่
เมื่อกี้เหมือนหยุดกระทันหัน
เกิดอะไรขึ้นรีบแจ้งนะเราไม่มีอาวุธป้องกันตัวตอนนี้
ใช้ไอเอลคันติดสเปคเดียรีเฟกแสง
ขึ้น main road เลยนะครับ
เปิดกระจกได้นะ มันสามารถยิงออกไปนอกกันนี้ได้
ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เออรถฮัมวี่บางคันก็เปิดประตูเปิดกระจกไม่ได้นะ แต่เป็นคันนี้มันเปิดได้ ถ้า edit ผมแนะนำให้เอาพวกฮัมวี่แบบเนี้ยมันเปิดแล้วมัน cover ได้ฟรีลูกิ้งเมาส์อะ ลองดู
เจสันถ้าอยากจะฝึกวันไหนก็นัดได้นะครับ แล้วก็มันมี mission ให้เล่นย่อยๆ อยู่บนธรรมดาก็มาเล่นด้วยกันได้ถ้าวันไหนอยากจะขึ้นเป็น team lead อะขอเสนอได้ครับบอกว่าเออผมอยากลองเป็น team lead อะไรเงี้ยเสนอได้แต่ดูปะวะ
เออผมมีตามาร์คสอนผมเรียกโคตรดีเลยมันก็พอมั่นใจตัวเองขึ้นมา10%
ทำดีทำได้แต่ว่าตื่นเต้นไปหน่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกใจเย็นๆมันอยู่ ต้องนิ่งๆอ่ะบางอย่างถ้าไม่สำคัญจ่ายคนอื่นไปเลย อย่างเช่นพอทูลสั่งให้เอ้ยวินเซนต์จัดแนวป้องกันระวังนู่นนั่น คุณสั่งผมเลยมาร์คไปพาทีมไประวังป้องกันตรงนี้หน่อยประสานงานกับเลสจบ
โอเค
เออ เป็น squad มันไม่ได้สั่งเยอะขนาดนั้น
ติดจาก team lead ไง
เออเข้าใจอยู่
เออ
ทำไมเขาไม่เปิดเพลง
ไม่จริงผมก็จะ แต่ผมก็ไม่อยากจะให้มีเซนทำไง
มีคันนึงนำหน้าเราอยู่
โอเคจะลองปรับเพราะว่า พอบันใจขึ้นมานิดนึง
ไม่ทำดีแล้วแต่แค่ ยังไอ้นี่เฉยยังแบบว่า เรียกอะไร ยังไม่ได้เป็นบ่อยถ้าเป็นบ่อยอาจจะนิ่งขึ้นอาจจะแบบ ว่าคิดไปต่อไปอะไรเงี้ยแบบว่าเขาเรียกอะไรอย่างที่คุณโยจิบอก สมองมันไม่ค่อยผ่านสมองแล้วถ้าเกิดทำบ่อยๆก็ปล่อยมาอย่างงี้กูก็ไปงั้นอะไรเงี้ย
มัน
นี่ก็สั่งคนอื่นต่อ
โอเค
ถัดเลยบ้านข้างหน้ามีถนนแยกทางขวามือนะเลี้ยวขวา
หมอเล็ก หมอเล็กยังอยู่ไหมเนี่ย
ตรงป่าอ้อยอ่ะ เลี้ยวขวาตรงนี้แหละ
ป่า
ใช้ใจใช้ใจ
โอ้ย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้
มาเปิดเพลงแดนได้ไหมแข่งกับเขา
ได้นะ เพลงอะไร
คนหน้าเดี๋ยวใช่ไหม
มันต้องถอนนะ เปิดแล้วเนี่ย
เออ เร่งเสียงเร่งเสียง
โดนด่าวะเนี่ย
อุ้ยตอนหลังเขาก็ยังเปิด
สามารถขอได้หรือเปล่า โตโยต้าไฮลักซ์
มันมีนะ
มันต้องรถแห่ดิวะเอารถแห่รถแห่
มี
เรียกว่าอะไรนะคนคุมคอมบอย ผมต้องรายงานเขายังไง
ขี่เอ็มแลบดีกว่าเชื่อผมเราไปเรนเจอร์ขี่เอ็มแลบดีสุดแล้วไอ้พวกนั้นมันไม่กัน IED นะ
จากไวกิ้งวันถึงไวกิ้งวันซิกตอนนี้เรากลับมาถึงฐานแล้ว
ไม่ใช่ไม่จับแขนให้เขาไปขับกระบะ
ถึงฐานแล้วเว้ย
เออ
จอดเรียบร้อยแล้ว
จอดนี่ก็ได้
เข้าหอนอนดีกว่าเออ
ไม่ต้องเข้าไปจอดหรอก
นั่นดิ
มันเดินเข้าไป
มันนี่ดีนะ
คือเปิดเพลงทุกคัน
ไปลงลงลง
ไป
อ๋อได้ยินเพลงละ
แต่ละคัน
เฮ้ย
ใครทำอะไรเมื่อกี้
รวม
จัด
มันเปิดเพลงวะ
ทำวี่ระเบิดแล้วครับท่าน
มันยัง
เพลงก่อนเพลงก่อน
เละเลย
รวม
ใจตกตะตุ่มเลยอ่ะ
ปิดเพลงหน่อยครับ
ไปแล้ว
ทำไมผมยังได้ยินเสียงเพลงอยู่เลยนะ
เฮ้ยเพลงนี้
บรรทุก